สวัสดีครับทุกคน ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอาหารท้องถิ่นของชาวอำเภอวาริชภูมิ และรู้จักวิธีการทำอาหาร ซึ่งเมนูนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของชาวอำเภอวาริชภูมิมาอย่างยาวนาน เมนูนี้มีประโยชน์สรรพคุณทางยามากมาย และเป็นเมนูที่หารับประทานได้ยาก นั่นก็คือ เมนูแกงหวายใส่ไก่สูตรโบราณของชาวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับ อันดับแรกพวกเราจะพาทุกคนไปหาวัตถุดิบในการทำครับ ไปกันเลย
เย้
ไปกันเลย ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่สวนหวายกันแล้วนะครับ เราไปตัดหวายให้ขาดกันเลย ครับครับ
ตัดเลยครับ
อีกวัตถุดิบหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือใบยะนางนะครับ เก็บกันเลยครับ
ทุกคนครับเห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับนี่คือต้นผักหวานครับ เราไปขโมยกันเลย เอ้ย ไม่ใช่ครับ ไปเก็บกันเลยครับ
นี่คืออีกหนึ่งวัตถุดิบครับ นั่นคือแมงจีนูน เนี่ยครับวัยรุ่นอย่างเราๆนะครับ ต้องกินอาหารชั้นสูงนะครับไข่มดแดงครับ แย่แล้วครับ
ทุกคนครับอย่าเสียงดังนะครับ ผมจะพาทุกคนไปจับไก่มาใส่แกงหวายกันครับ
และแล้วตอนนี้เราก็มีวัตถุดิบครบแล้วครับ เราไปทำแกงหวายกันเลยครับ
ไป
ขั้นตอนแรกเรามาปอกหวายเลือกเอาส่วนที่อ่อน แล้วก็นำไปต้มเพื่อลดความขม ถ้าใครที่ชอบรสขมก็สามารถนำไปแกงได้เลยครับ นี่คือวัตถุดิบที่เราจะนำไปทำแกงหวายครับ มาครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่นัวที่สุดครับ คือขั้นตอนขยี้ใบยะนาง เพื่อที่จะไปทำน้ำแกงหวายครับ
ต่อเลยครับ สับไก่บ้านให้เป็นชิ้นพอดีคำ
มาครับตำเครื่องแกงกัน ประกอบไปด้วยพริกครับ ตะไคร้ครับ หอมแดงครับ ทุกคนหลับตานะครับเดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตา เรามาเริ่มแกงกันเลยนะครับอันดับแรกเรานำพริกแกงลงไปคั่วให้หอมก่อนนะครับ ใส่ไก่ลงไปคั่วนะครับ แล้วเติมน้ำปลาร้าลงไป แล้วเติมน้ำใบยะนางลงไป และรอให้ไก่เปื่อยจนได้ที่ครับ
ระหว่างรอไก่เปื่อยเรามาตำข้าวเบือกันครับ
กลับมาที่หม้อครับ ตอนนี้ไก่เปื่อยได้ที่แล้วนะครับ ใส่หวายลงไปเลยครับ รอให้แกงเดือดแล้วใส่ผัก ไข่มดแดง และเครื่องเคียงอื่นๆลงไปครับ เติมเห็ดครับ ฟักทอง ผักหวานครับ ใบแมงลักครับ ชิมรสชาติครับ
อืม อร่อย
สุดท้ายนะครับ ใส่ไข่มดแดงลงไป พร้อมเสิร์ฟครับ
อร่อยมากครับ
อะไรครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ